แกะซานต้านะคะ น้อยตัวนี้น้อย นี่ก็เป็นลูกผสมนะคะดอปเปอร์ซานต้ามันก็จะติดขนหน่อยๆวันนี้เพิ่งฟื้น ตอนแรกออกลูกไม่ได้นะคะต้องช่วยมันแผลก็เพิ่งเข้าที่เข้าทาง ตอนแรกอะแผลใหญ่มากนะคะ อันนี้ก็เดือนกว่า แผลก็เริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะ อันนี้แพ้ค่ะ เหลือตัวเดียวของย่าทวดแต่ก่อน นี่ก็แกะ เขาเรียกแกะพื้นเมืองหรือเปล่าไม่แต่มันให้ลูกมันนะคะเนี่ยสองตัวเนี้ยคือลูกมันเนี่ยไอตัวดำนี่แหละคือ ลูกมันสองตัวนี้อืมลูกมัน ทำอะไรมา พ่อมันอยู่นู่นนะคะ พอ ขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะ นี่ก็ อันนี้ซันต้า นี่ก็ลูกผสมซันต้ากับดอปเปอร์ อันนี้คือพ่อพันธุ์นะคะ พ่อที่ใช้คุมฝูงในคอก ตัวนี้ค่ะ เอ่อดอปเปอร์เลือร้อยนะคะ ก็ซันต้า แม่ลูกอ่อนนะคะก็อาจจะเห็นซี่โครงหน่อยๆ <laughs> ค่อยๆฟื้นลูกเพิ่งจะหย่านม ยังหย่าไม่ดีเลยนะคะเนี่ยมันยังแอบกินนมได้อยู่นะคะนี่ลูกมันตัวนี้นี่ตัวนี้ มีขนหน่อยๆแม่มันก็ตัวนี้